สวัสดีครับคุณผู้ชมครับข้าวเนี่ยนะครับจัดว่าเป็นอาหารจานหลักที่มีความสำคัญสำหรับคนไทยนะครับแล้วก็ยังมีให้เลือกรับประทานมากมายหลายชนิดขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนด้วยนะครับอีกทั้งข้าวยังเป็นสินค้าส่งออกที่สำคัญสำหรับประเทศเรานะครับด้วยเหตุนี้จึงทำให้คุณดิลกพวงผู้ครับ smart farmer ต้นแบบสาขาข้าวจังหวัดชลบุรีนะครับเป็นผู้ที่มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาด้านความสะอาดและความปลอดภัยจากสารเคมีของข้าวจนทำให้เขานั้นได้รับรางวัลเกษตรกรดีเด่นระดับประเทศสาขาทำนาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับเส้นทางอาชีพเกษตรกรรมของคุณดิลกนั้นเป็นอย่างไรวันนี้เราไปชมกันนะครับ คุณดิลกพวงผู้เป็นเกษตรกรที่ประกอบอาชีพทำนาโดยไม่เคยมีภาระหนี้สินจากนายทุนหรือสถาบันการเงินใดๆการทำนาของเขาใช้ทั้งวิธีการหว่านและปักดำซึ่งจะต้องคำนึงถึงปริมาณน้ำในแต่ละปีโดยการทำนาหว่านสองปีสลับกับนาดำหนึ่งปีเพื่อเป็นการป้องกันกำจัดวัชพืชในแปลงนารวมถึงมีการปรับปรุงบำรุงดินด้วยการไถกลบตอซังและการใช้ปุ๋ยพืชสดทดแทนการใส่ปุ๋ยเคมีมีการผลิตข้าวที่ถูกหลักการเกษตรดีและเหมาะสมทำให้สามารถลดต้นทุนการผลิตข้าวได้มากและยังได้ผลผลิตข้าวที่ปลอดภัยจากสารพิษอีกด้วย ในฐานะ smart farmer ที่มีความมุ่งมั่นและตั้งใจคุณดิลกได้ขอคำแนะนำจากสำนักงานเกษตรอำเภอเมื่อเขาได้ข้อมูลความรู้จากเกษตรอำเภอแล้วได้นำข้อมูลที่ได้มาทดลองทำที่นาของตนเองทั้งในเรื่องการปลูกข้าวที่มีคุณภาพเทคนิคการเก็บเกี่ยวและการกำจัดศัตรูพืชด้วยวิธีธรรมชาติพื้นที่การเกษตรของคุณดิลกยังจัดเป็นแปลงเรียนรู้ของเกษตรกรในตำบลและมีเกษตรกรหลายรายนำรูปแบบการทำนาของคุณดิลกไปพัฒนาพื้นที่ของตนเองนับได้ว่าเกิดความยั่งยืนในการประกอบอาชีพทำนาแก่เกษตรกรทุกคนได้เป็นอย่างดี
ความใกล้ชิดเนี่ยเราใกล้ชิดกับชาวนามากกว่านะครับแต่การที่เราเป็นตัวเชื่อมประสานเนี่ยบางครั้งเกษตรอำเภอพูดออกมาชาวนาด้วยกันฟังไม่เข้าใจเราเองที่เป็นชาวนาเราสามารถอธิบายได้สร้างความเข้าใจเชื่อมประสานกันได้แล้วผลสำเร็จของชาวนาเนี่ยก็คือผลสำเร็จของเกษตรอำเภอนั่นแหละนะครับเราร่วมกันนะครับชนะด้วยกัน
ไม่ว่าเราจะประกอบอาชีพอะไรนะครับขอแค่เรามีความมุ่งมั่นตั้งใจก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทำได้อย่างแน่นอนนะครับอย่างเช่นคุณดิลกครับซึ่งเป็นเกษตรกรดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม วันนี้เกษตรมิติใหม่หมดเวลาแล้วครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ